สวัสดีครับ วันนี้วันที่3แล้วนะที่ จังหวัดสุพรรณบุรีนะ อำเภอสองพี่น้องนะครับ เครื่องขึ้นแล้ว เครื่องเกียร์ขึ้นเรียบร้อยนะหม้อน้ำขึ้นเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเติม ของเหลวกันอยู่ แล้วก็ไล่เก็บรายละเอียดที่ใส่ยากๆก่อนนะ เหลือหัวครอบอย่างเดียวแล้วก็งานก็รอเพลากลางแล้วตอนนี้ ระบบลมเสร็จแล้วเดี๋ยวพาดูเลย นี่ เจ้า12ล้อนะรถเดิมเป็นฮีโน่โปรเฟีย ฮีโน่โปรเฟียนะ เป็น รถเดิมจะเป็นบันไดยาวเป็นหน้ายื่นนะบันไดยาว แล้วทีนี้ซื้อหัวบันไดสั้นมานะผมก็ขยับคันหน้าให้ งานอันนี้ค่อนข้างเยอะอยู่นะงานคันนี้เยอะอยู่ มีขยับคันหน้า ขยับคันหน้ามาเพื่อที่จะให้เข้ากับบันไดสั้นไม่งั้นซุ้มล้อมันจะห่าง นี่นะ พอดีเลยสวยๆเลย เครื่องขึ้น เรียบร้อยนะให้เครื่องหน้าให้เครื่องหลังลงเป๊ะๆเลย นะครับ เครื่องเกียร์เข้าเรียบร้อยนะได้ตามสเปคแน่นอนดูเลย นี่นะ ก็เหลือเพลากลางแล้วก็คันส่ง กระบองยาวกระบองยาวที่จะไปดันคันสองนะ เดี๋ยวกำลังสั่งจากเชียงกงมาอยู่ นะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็ เพลากลางนะ เดี๋ยวผมจะยกหัวขึ้นแล้วนะผมจะยกหัวขึ้นแล้ว ที่สองพี่น้องนี่นะสุพรรณบุรี นี่เลย วันนี้วันที่3แล้วเดี๋ยวถามเจ้าของก่อนพี่เด๋อครับหัวขายไหม หัวขายไหม
ขายครับ
หัวโปรเฟียนะขายเท่าไหร่
ไม่รู้
เอา <laughs> นี่นะเดี๋ยวใครสนใจหัวโปรเฟียนะเดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวผมพาไปดู อ้าวนี่นะฝากด้วยนะ ของเซเดอร์นะใครว่าจะขายนะหัวโปรเฟียนะ หัวโปรเฟียก็ขายตามสภาพแบบนี้เลยไม่ได้ถอดอะไรเอาไปเลย นี่นะมาคุยราคาแกเอา แค่ว่าเปิดราคามา20,000 25,000เนี่ยนะ แค่ว่า25,000นะ ใครอยากได้ก็มาเอานะ มาได้เลย นี่โปรเฟียนะ เดี๋ยวพาดูภายในก่อน นี่ภายในจะประมาณนี้ ฮิโน่โปรเฟียมีพื้นทะลุหน่อย ไปปะผุเปลี่ยนพื้นนิดนึงนี่แค่ตรงนี้นะ จอครบ หน้าปัดครบนะ เบาะหลังสวย หลังคาสวยอยู่นะ สภาพหัวก็จะมีงี้มีผุมีอะไรบ้างมีบุบบ้าง แล้วก็ด้านหลัง แผงหลังสวยนะ แผงหลังสวย ใต้ล่างก็สวยคานสวยนะคานหัวเก๋งสวยอยู่นะครับฝากไว้นิดนึง แต่ว่า25,000นะ นี่นะสภาพ ประมาณนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวให้แกฝากเบอร์โทรไว้นะเดี๋ยวผมให้แกฝากเบอร์โทรไว้ ไปเดี๋ยวไปหาพี่เด๋อให้แกฝากเบอร์โทรหน่อย อ้าวนี่นะ นี่ก็กำลังเก็บรายละเอียดแล้ว พี่เด๋อฝากเบอร์โทรไว้หน่อยพี่
087 171 1516 ครับ
087 171 1516 แล้วก็มีโดรนรับจ้างด้วยใช่ไหม
ครับ มีครับ
รับจ้างฉีดอะไรพี่
ก็ฉีดยาว่านข้าวว่านปุ๋ย
แถวไหนมั่งอ่ะพี่ไปแถวไหน
เขตสองพี่น้องเนี่ย
เขตสองพี่น้องนะ มีโดรนฉีดยานะ
ใก ล้เคียงไปหมด
ใกล้เคียงไปหมดของพี่น้องนี่นะเบอร์โทรโทรมาหาแกเลยแล้วก็สนใจหัวเก่งก็โทรมาได้เลยทวนเบอร์โทรอีกทีนึง
ได้ 087
087 171
171 1516
1516โทรมาได้เลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะยกหัวขึ้นแล้วแล้วเดี๋ยวรอชมคลิปตอนเย็นทีนึงแล้วกันนะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม